Get ready.
โฟร์ดีบ็อกซ์
ลุย
เอ
เออในเมื่อเขาในเมื่อเขาขอก็ลองเปลี่ยน ดูซิมันมีผลยังไงบ้าง
เราจะเปลี่ยนไปเป็นฮิเมะละกัน
โอ้โห เดี๋ยวนะ มันลบดีมันลบ defense แล้วก็บวกอะไรก็ไม่รู้งงๆ คืออะไรเนี่ย ฮะ
จะไม่ผิดเหมือนอ่านการ์ด hyper แล้วถ้าใช้การ์ด
ในการ์ด
hyper มันจะบวก
เตดี
attack เขาให้อะค่ะรู้สึกนะ
โอ้โห ไม่รู้ต้องลองจริงถึงจะรู้
อืมตอนเมื่อกี้ตอนนี้หนูเปลี่ยนตัวละ
อ่ะฮะ
เหลืออีกสองใบใส่อะไรดี ใส่นี่
อ๋อ
ใส่นี่ เออ
ความแสงสว่างที่เหมาะกับข้า
เพิ่งเห็นบนหัวใส่กิ๊บแมวด้วยนะอืม
อืม
แต่แดนนี่หน้าหน้าตาดูมืดมนมากเลย
พี่แบงค์เยอะๆเลย แล้วก็
เรดี้
ไม่เปลี่ยนจริงด้วย
ตัวเดิมเพิ่มเติมคืออะไร โอ้โห
ดูโอ้โห
มีคนเป็นเจ้าชายด้วย
ดูสิ
โอ้โห
โอ้โหได้หนึ่งบ้า
เราคือพีทเนี่ย
ไป
โอ๊ย
เฮ้ยแต่เลือดแปดเลยนะ
เลยสาม
เดี๋ยวเลือดแปดเลยเหรอ
เยอะสุดในเกมเลยเนี่ย
เออ วาร์ปกลับมาตรงนี้
เลือด เลือดเยอะ ก็ทอยเยอะด้วย โอ้โห
ไปเลย โอ้โห
อืม
นี่ไงหมุนอีกทีหนึ่ง
อ๋อแต่รู้สึกเงื่อนไขคือฮิวไม่ได้นะ
นั่นบ้าน นั่นบ้านใคร
อ๋อฮิวไม่ได้เงื่อนไขคือฮิวเข้าบ้านไม่ได้
ใช่ ยังไงก็ตาย
ไม่เอาล่วงล่วงแล้วเดี๋ยวโดนวาร์ปอันนี้
แปลว่าน่าจะฮิวโดยใช้การ์ดหรือเปล่าเราคิด
ร่วงแล้วเดี๋ยวโดนภาพเลย
อันนี้เ
ว่า
เออถ้าถ้าใช้การ
หยียบอะไรอยู่
battle จะบวกหนึ่ง attack บวกหนึ่ง
เออเหยียบดาวอยู่
evade
อืมเออเนาะใช่
บวกไปบวกไป
เฮ้ยตัด
จัดว่าโหด
ปวด
เหลือหนึ่ง
อ้าว
ได้นะเล่นตัวนี้
นี่ไง
เล่นดีๆก็โหดอยู่นะ
โดนไปหกจ้า
ไปเลยโซล่าไปเลย ยังไงสู้
จริงๆต้อง evade อือหือ
เออ <laughs> มา
โหยมาลาดอีก
สายลัดนี่ไง
อีเฟนไปโซล่า
มาเออ
โอ้ยอยากโม้
ได้ตี
นี่ไง เอ้ยทำไร
แล้วมาตีนี่
เฮ้ย
มาตีคนอื่นต่อ
แน่ใจเหรอ
เออ
เฮ้ย
เราจะปล่อยให้พวกเขาตีกันนะคะเรา
เออ
เฮ้ย
จะมาเก็บดาว
นี่ไง
โอ้
เงียบ
นี
วัว
่
ตายแป๊บ
เก็บวินแน่นอนเล่นพีทอย่างนี้ จบจ้า
ไก่บอกไก่หาย สาวน้อยมาเถอะจอโลหัน
อืม โอ้เดินหนึ่งคืออะไรเนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ย move ต่อโอเค
จะได้ไปต่อ
เดินสี่
บวกเลยบวกเลยโซล่าบวกเลย
บ้าเอ้ยเราไปต่อก็เสียดาวเลยไม่เอา
โอ้โหน้อย
เฮ้ยดาว
นั่นแหละนั่นแหละบวกดี
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
โอ้ยแว้น
มากเพื่อนดีมากใจมัน
โอ้ บ๊ายบายลาก่อน
เออเออ
แล้ว
มีซ่อมปักหัวด้วยอ่ะ
ห้าเออ
แล้วตอนตายนี่มีดปักหัวตัวเองคืออะไร
มีดผ่าตัด
เออมีดไม่ใช่ซ่อมสิ
มีปักหัวเลย
ตอนเอ้ยห้าเองฮะ
สี่
โอ้ยฟื้นเลย
อ่
นึกว่าจะทอยห
ด้วยอ่ะ
า
กนะนี่เออใช่ทอยห้า
แต่ว่าเป็นตัวที่โหดพอสมควรเลยเนี่ย
โอ้โดน warp
อืม
warp มาบ้านใครเนี่ย บ้านตัวเอง
บ้านตัวเอง
แล้วโอ้ยแล้วต้องเดินวนอีก
เฮ้ยได้ดาวคูณสอง
สามสี่ร้อย
<laughs>
แล้วมายืนตรงใต้เท้าหนูนี่มัน
ใช่เป็นการนอนหลับที่พักผ่อนที่สบายใจ
ปึ๊บ โอ้ตอนนั้นก็เออลองเท
ไปไปทอยต่อไปมุกต่อเลย
ถอยต่อปึ๊บสองอีบ้าเอ้ยมี
ตกหมอน
ไปเลยบวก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 มันบวกมันเออ นอนบอกสี่อ่ะยังไง
รีเวเลย
เฮ้ย
สองเออ สองอ่าฟื้นนาที
โอ้ โอ้ รอบโลกเลยเนี่ย
โอ้ โอ้ยชิ
รอบโลก
ไปต่อ
บหายแล้ว
รอบโลกนี่มันอะไร
อ๋อเอาคนไหนดี
ทัวร์รอบโลกอ่ะ
เมะฮิเมะ
<laughs>
defense ลบหนึ่ง มาต้องจัด
อะไร
ฮิเมะแล้วล่ะ
นายอย่ามายุ่งกับเรา
สี่ไงเออสี่เออ
แต่เราเลือดห้านะ
ไม่ค่อยตอดไงโอ้โห
เราเลือดห้านะ
เออหือ
กันได้
อย่ามายุ่งกับเรา
อืม เลขสวยเลข
เรา
ไปไกล
สวย
ไป
ไปไกลๆนู่นเลย
เลยอ่ะ
ทางไหนก็ทางเดิม
หนีละ
หกละสามเออเรียบร้อยระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้ควัน
บ้านเราอยู่ไหนเนี่ยเราลนบ้านคนอื่นดีไหมเนี่ย
อยู่ตรงแถวแถวหนูอะ
โอ้ได้หนึ่ง
ไม่ตีเราด้วยนะ
ศึกตบเกียนเซียนตบเทพ
มาเลย อืมแบบนี้มันต้อง
โคตรมหาเทพ
อืม
นี่ไง
defense จ้า อ้าว
โคตรมหาเทพเออ
อ้าว
ยังฟื้นขึ้นมาได้
แล้วก็ฮีโอ
ยังยืนหยัดในฐานะมัดไรเดอร์คนหนึ่งได้ยังไง
อุ้ย
ตีไก่ไก่บอกไม่ยอมแพ้เป็ด เป็ดฟาดไปแล้ว
โอ้โหแบบนี้ต้องอ้าวกำ
เออ เรียบร้อย เค โอ ไปเลย
ทำไมไม่แพ้คนมาแพ้
ไม่แพ้คนแพ้ไก่
เออบ้านเราอยู่ไหนเนี่ยบ้านเราสีอะไรบ้านเราสี
โหดโหด
สีส้ม
ส้มนี่หว่า
นู่นเลยขวา
ก็ไปนู่นลน
นู่นมูฟอี
สุด
teleport
กรอบนึงได้อยู่
ไปบ้าไอ้ลงนี่ก็ได้
คอยต่อสิ
เอ้ามันมูฟเขียวได้อยู่
เออไม่ลงมุกต่อ
เฮ้ย อ่ะ
โอ้
เรียบร้อย
โอ้ยไม่ตื่นด้วย
เมื่อกี้มันไม่ได้ลงเขียวมัน
โอ้โหได้แต่การ์ดนี่ต้องขายการ์ดทิ้งเลยนะ
<laughs>
อ๋อมันเอียงขวาได้ไปโถเอ้ยลืม
อืมนั่นไง
อย่าลืมเอียงด้วยนะโซละ อย่า
อุ้ยแบบนี้
เอียงเท่าไหร่คะสายตาเอ้ยไม่ใช่ผิดเรื่อง
เดี๋ยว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 
เราเตรียมไล่ละ
สามร้อยเลย
เตรียมไล่คุณครูแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ
อุ้ย
ไปเลยบวกเลยสอง
อ้าว
อยู่จ้า
ชิบหาย
เออ เออเออ
เอากำ
ไก่บวกเป็ดต่อเออ้เป็ดตายเลยอะโคตรโหด
โอ
วาร์ปอีก
อ้าว
อ้าว
ต่างหาก
บ้าน
ไม่ โหไปไกลเลยอ่ะ
โดนจ้ำทำไม ทำไมจำเป็นต้องวาร์ปทำไมเรายังไม่วาร์ป
โอ้
เชื่อ
ดีด้วยนะ
บ้านเอ้ย
เออโอ
ย่า
เอือ้ ไม่ตายเออพูด
อ้าวหลบ
ย่าเออ เฮ้ยนี่ไงห้า
อืมอืม ไปดีไปไม่ถึงอ่ะ
ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง
การ์ดอะไรหมอบอยู่ เหยียบ
โอ้โห
อ้าว
โอ้ย
ไม่
เย่
ได้คูณสองอยู่คนเดียวด้วยนะ
โอ้แบบกะว่าเป็นแบบพิกกี้แบงค์อะไรอย่างเงี้ย
เลือดขอเลือดหน่อย ไม่ได้ผลอีกโว้ย
เพราะว่าตัวโซละไม่สามารถฮิวได้
อ้าวบ้านนี้ก็ได้บ้านใครเนี่ยบ้านเมะ
เออ
ทำไม ขึ้นเฟลรัวๆนี่มันคืออะไรเนี่ย
เออฮิว
เออมันเป็น
เออ
ไม่ได้ไงคะ
คุณสมบัติพิเศษเลือดเยอะแต่จะฮิวไม่ได้
ต้องใช้การ์ดฮิวอย่างเดียวเข้าบ้านฮิวไม่ได้
อ๋อ
ไม่ไม่ใช้การ์ดก็ฮิวไม่ขึ้นเหมือนกัน
อ้าวเหรอ โอ้
โอ้
อิกนอฮิลลี่
อ๋อ
ตายแล้วโซล่าตัวละครโซล่านี่แบบคิวเลือดไม่ได้ตายห่าอย่างเดียว
อ๋อเนาะ
โอ้โหแล้ว
แต่ว่าถ้าได้การ์ด battle มามันจะตีแรงไง
ย่ออ้อ
สงสัยเราต้องเก็บคิวแล้วล่ะอุ้ยแต่ละการไม่อยากทิ้งเลยอ่ะ
ลาก่อยลาก่อย
ต้องมี combo โหดแน่ๆเลย
เออ เอาวันนี้ออก กับ อันนี้เราเห็นแก่ตัว
เดี๋ยวขอบูทหน่อยดิบูทอะไรเนี่ย
แต่เป็นคนขายปลาค่ะ
อ๋อ อันนั้นเหยียบแถบแล้วจะไม่เป็นไร
บ้านอยู่ตรงหน้าเอ้ย
ห้าห้าเออ
<laughs> สอง นี่แปดได้เวลาไล่ตาม
อือหือ คะแนนดาวนี่พรั่งพรูมาก
ไปไหนจะหนีไปไหนกัน
โอ้สาม
ที่เออ
ไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น หลับยาวจริง
<laughs> เอาการ์ด
ไปเลย Go Go Power Ranger เออโซ
เนี่ย โซละโดนแน่นอน
ๆอีกแล้วล่ะ
ล่าไป นี่ไงสอง
ตบ
เออ
เออ ไปโซล่าโจมตีเออเออ
เอ้ย
โอ้ยได้เวลาไล่แล้วล่ะ
เรียบร้อย สู้ให้เต็มที่โซล่า
โอ้โหอะไรเนี่ยมาตกวะ
โอ้เรียบร้อย
นี่เออจบกัน
ไม่เหลือ
สามสามห้าเออพื้น เออรอดสักที
อืม
กว่าจะปลอดภัยในยาม
หนีจ้า
โอ้อันตราย
อืม ดีมาดักหน้าแล้วกัน อุ้ยอ่ะ
น่ากลัว ไม่ โอ้จุดจุดนี้คิวเหอะ
อ้าว
โมโหตัวนี้
เฮ้ย
แล้วทุก
เนี่ยนะ
สลับอีกแล้ว
คนก็หนีหายไปหมดเลย
สลับล่างสลับล่างวาร์ปวาร์ป
เลือดเท่าไหร่เลือดสามไม่ตายก็ตายเองโอ้โห
เออเออ
โดน
เออ
เรียบร้อย
มีปักหัวอีกนะฮะ
เย่ขอบคุณค่ะ เราจะได้ชัดเกมของเรา
มีการหมอบการ์ดด้วย
ย่อ
แต่เรารอทุกคนฟื้นดีกว่า
เออ นี่ไงเรียบร้อย
อุ้ยมี combo การ์ดโหดจริงด้วยน่ะ เราเราใช้การ์ดกับไก่ก็ได้ฆ่าใครไม่ได้เลย
เป็ดบอกเออเป็ดตายแบบ อือหือหนักหน่วงเลย
ไม่ตื่นด้วยเออ
เออล่วง Why for away
โอ
ไป้แล้ว
โอ้โห
สองเย้
ได้หนึ่งสองอันได้ทำได้ยังไงเนี่ย
โหดไงโหดโหดโหดตัวละ
เฮ้ย นี่มันต้อง
อ๋ออ๋อ
ถึงไหม ถึง
ไม่ถึง
เออแล้วโซล่านอนตายอยู่ตรงนั้นคืออะไร
โอ้ยเสียใจ
โซล่าทำไมนายนอนตายอยู่ตรงนั้นเราเพื่อน
สบายดี
สบายดีด้วยนะ
สบายดีก็ดีใจ
คุณครูไปเก็บเลย เอ้าไม่ไปด้วย
เออ
อืม ขอให้ถึงเถอะ
อ่า
เย่
เอาแล้วแต่ละคนลำแสงฟุ้งฟิ้งเออเจ็ดห้าเออ
อุ้ย เฮ้ย โอ้โห
มาสิบสามโอ้โห้
โอ my god
จงตายซะเถอะ
โม้วันนี้มีอีกไหม
เออ
ร้องไห้อ่ะ ทอยเต็มยังกันไม่ได้เลย
อืม หนีดีกว่า
เย้
โอ้ ได้อีกใบหนึ่ง
เรือตื่นเถอะ
ไป
ไม่อย่ามายุ่งกับหนู
อย่า เออ อย่าเออล่วง
เย้
ตื่นโหยไม่ตื่น
ดาวหาย ดาวหายไปไหน
วัดอะไรเนี่ย
เราเป็นห่วงทุกคนค่ะ เราจะไม่ให้ทุกคนเดิน
อ๋อ
วัดอดเดิน
นั่นไง
โอ้โหแบบนี้ก็ได้เหรอโอ้โหรัวๆด้วย
นั่นโอ้โห ว่าแล้วคอมโบโหด ดี เดินต่อ
โซล่าตายแน่โซล่า
เรียบร้อย
ตายไม่ตายโซล่าตายไม่ตายเออ ตายโซล่าเออสองเออ
อืม
ตาหน้าตายแน่
โอ้โหหนึ่งคือ
อืม
เรียบร้อย
อะไรนะ
โซล่าบวกเลย
โซละ
บอส
บวกเลยเออ
โดนแน่นอน
ยังไงยังไงยังไงโซล่าเอาเลยเออ
เออ
เอาละ ได้เวลาละ ฮึบ นี่ไง ฮึบเออได้ดาวกลับคืนหน่อยขอดาวคืน
อุ้ยอะโอเคเราตื่นแล้วมา
เราหนีดีกว่าเรากลัวพีช ไปละ
โห
เอ๊ะ
เข้าบ้านไหมจ๊ะ
ไม่
โอ้โหไม่เข้าด้วยนะ
เราไปบ้านนี้ดีกว่า
วึบ
ไปเลยโซล่าพยายามเข้าพุ่งเข้าไป
วึบ
เออเกมนี้นานเนาะ
อุ้ยสอง
เย
เกมยาวจัง
่
แบบแต่มันวนกว้างไง
นี่ไง ใช่วนกว้างเนี่ยเพิ่งได้สองดาวเอง
อ๋อ
อืม อ๋อกำ
บวกเลยบวกเลยบวกเลย
เฮ้ยพีชถึกจะตาย
เออหือ
ไม่เป็นไรอืม
ยังไงหก
ไม่เป็นไร
พีชถึกอยู่แล้ว
นี
เออ่ สุดยอด
drop ไป
เอือ
อือหือเจ็ด
จ้ะ
เฮ้ย
อืม
ตาหน้าเราจะไปเก็บคิวละ
โซล่าไป
โอ้ไปไหนก็
โลกบอส
ไปไหนก็บอสอะไรเนี่ย
ไปเลยโซล่าไปเลยเออลงบอสไป
เออ
นั่นแหละเออ
อืม ค่อยๆหลอยเลือดบอสไปนะ
เอ้ย
ตุยตุยไปเออโซล่าไป
เดี๋ยวเราจะรอรัดไม่อย่ามาตีเราตกบอสนะถ้าตีเราเจอบอสนะ
มา
มีขู่ด้วย
โอ้โห
มหาเทพนี่ไง
มีขู่ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะหลบได้ นี่
ย่า
นี่
มหาเทพเอื้อ
อยู่ก่อน อยู่ไม่ได้
เออจะว่าไปใครเหมือนตัวเทพ เหมือนจริงๆนะ
ฮัลโหล อุ้ย
ขอให้ได้การระเบิดตัวอ้าว
อ้าว
อ้าวหลบได้
ไม่ อือหืออีกแล้วว่า
เก้าด้วยเออ
อีกแล้วว่า
เรียบร้อยลงไปนอน
เดจาวู
เออ
การ์ดใบเดิมเลยอ่ะ
ห้าอ้ารอด
โอ้ยเราใส่ เอ็กซ์ เท็น มาเรายังไม่เจอ เอ็กซ์ เท็น เลย
เอ๊ใครวางการ์ดใบนี้ไว้
ไม่ใช่ของเราสุ่มแมปหรือเปล่า
โอ
อื้ ม
เจออันนี้ไป
เรียบร้อย
ไม่เป็นไร
มันเป็นศพหน้าบ้านตัว
โอ้
โอ้มาอยู่ข้างหน้าแล้วด้วยนะ
เอง
ฮึบ ฮึบ
แต่ตัวเองยังไม่ฟื้นนะ
อ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฟื้นแล้วล่ะไม่ไม่ต้องห่วง
เราเป็นห่วง
เฮ้ยสามอ้อห้าเรียบร้อย
นะเราก็ฟื้นแล้วนี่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 เออ
เอ อ
ถ้าไม่ฟื้นนี่ไม่รู้จะว่าไง
ไปเลย บวก
เป็นการเร่งให้ตัวเองตายไวๆ
โอกาส โห
เออหือ
โห
นี่ไงเออหือ
โห ได้เวลาไล่บอสแล้วล่ะ
เอ้ยโอ้โหได้หนึ่งทำได้ไงเนี่ยโอ้
เข้าพอดี
สุดยอดโซละ
เอ้ยต่อให้ไม่ได้หนึ่งก็ต้องเข้าบ้านอยู่ดี
โชคดีมาก
อืม
ไปไป
มูฟต่อมูฟต่อ
ไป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 
บอส
เออ
อุ้ย
ลาด
มา
ลาดเลย
ไม่นะ
เอออ่าเรียบร้อย
โอ้ยลาดบอสอะ
ไปค่ะทุกคนเพ่งความสนใจไปที่คุณครูนะคะ
เดี๋ยว
แน่นอน
ชั่วโมงนี้
กัมบัตเตนามินาซัง
เฮ้ย เวลานี้มันต้องบวกแล้ว
บวกเลยบวกเลยเออหก
กัด
หนึ่งเออ
วด
โอ้โห
โซละสู้โซละสู้
เฮ้ย
กันได
เออ
้
เหลือสามแต่แปดมา
การต่อสู้ของลูกผู้ชายมันจะเป็นแบบนี้แหละ
เจ้ย โอ้เล่นได้หนึ่ง
แล้วเจอลูกบอล
เออเออเออตูมเลย
โอ
ไปหก
เกือบโบคัน
้
ตกใจอยู่นะเนี่ย
อ่าเรียบร้อย สบายใจแล้ว
มามาโซละ
นี่แหละ
อือโซละไปบวก
กัด
เออ
โอ้โห
เรียบร้อยโซละโกงตูดเลย
defense หนึ่งก็มา
เออ
อืมสบาย
เออ เออ
พีทระวังตัวดีๆนะ
ตากรรม
ไม่นะ
ไปแล้ว
มันต้องมี เฮ้ย
สี่ไงฮึบ
กาทีเมะหนึ่งใบบนมือนั้น
เออฮึบ
ไม่ไม่ใช่การ์ดฮิเมะ
เออ
อืมแบบนี้เราต้อง
มันเป็นการ์ดของคาเอะ
โอ
บายบายค่ะ
้
เอาหนี้แล้ว
เก้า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 
เข้าบ้าน
เก๋ได้สามดาวแล้วทีรอตั้งนาน
โอเค
เออ
ไม่ถึง
ดักหน้า
ไก่แงก เออ หลับแป๊บ
ตื่นเถอะไม่ตื่น
อ้าว
เฮ้ย
อุ้ย
เออบอส
ได้ลาดลูกบอลด้วย
ที่
เอาไม่ได้
ไม่ได้ลาด
เออ มามาเออโอ้ย
อืม เฮ้ย
ตรงเรามีการ์ดนะการ์ดอะไรก็ไม่รู้
ไม่ไม่เป็นไร อุ้ย
โอ้โห
โหสิบ
โยนทีโคตรกระจัดกระจายเมื่อกี้
เท่าไหร่เก้าเข้าบ้านสิรออะไร แล้วก็เก็บดาวซะอืม
เอ๊ะเก็บดาวจะดีเหรอ เดี๋ยวโดนสอย
ไม่สิ
เดี๋ยวโดนสอยด้วยนะ
ไม่เป็นไร
ยังไม่ตื่นอีกโอ้ย
เฮ้
ใจยาน
ชายผู้มากับหูฟัง
ต่อไปก็เตรียม play safe อ้าว อุยลูกบอลมันเก่งจัง
สวัสดีเรามาอย่าง
อุ้ย
โอ้โห
เป็นมิตร
ไม่
โอ้โหมาอย่างเป็นมิตรแอทแทก
อ้าว
เฮ้ย
สี่
ไม่เป็นไร
หกเออ
สี่ห้า
ห้าเออ
อืม
แม่
โดนไก่ฆ่าแน่นอนเอา
เออ แม่
ไม่โดนหรอก
ไม่
เออ
ตื่นเถอะโอ้
โอ้
อะไรเนี่ย
โซละ
เดี๋ยวรับอือ
เรือ
ตัวล้างง่วงแล้วเหรอ
โซล่าทำไมนายนอนยาวจังเพื่อน
ให้มาแค่สองยังทอยได้หนึ่งโคตรนี่ละ
อืม
ตีไหมจ๊ะตีด้วยนะ
ตีสิ หรือทำไมจะไม่ตีล่ะ
โอ้โห หกหกหกอ่า
อ้า
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ไม่ตื่นก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
โอ้โห
ติเกตา
ได้อาชีพเป็นเลยนะ
อะไรอะ
อ๋อยังรอด
ฮิวฮิวก่อน
หิวก่อนด้วยนะ
ความ survival ใน
ปึ๊บ
โซล่าฟื้นแล้วโซล่า
อืมทนไม่ไหวบอทเอ้ยคอมมันให้ฟื้นเองนั่นแหละ
อ๋อดีแล้วดีแล้ว ฝืนพรหมลิขิตฝืนพรหมลิขิตพิชิตความตายไปเพื่อน มา
โดนคำสาปทอยหนึ่งอู้
ย่า
นำหน้าเราไปเลยจ้า
ฮึบซ่า
อย่ามาใกล้เรา
เย่
เฮ้ยไปทางไหนดีไปทางนี้ ลูกบอลตัวนี้นี่เมื่อไหร่มันจะตาย
เออ
นี่ไงเรียบร้อย
ตูมกับเป็นโกคัน
มันต้องรีบตามเรามาแล้วล่ะอย่างนี้
ใช่ อ้าว
โอ้แล้วว้ามันโอ้ย
อ้าว
เป็นการวาร์ปที่ดีมาก วาร์ปดีงามพระรามสี่มาก
เฮ้ย ไม่มาหาเราด้วยนะ
เออ
อืม แน่นอนครับไม่ตี
โอ้ชิบหายละ
เออ
อะไรอะสปินนะสปินอะไรเมื่อกี้
โอ้ตีมอนอย่างเดียวเลย
อืม
ไปเลยไปเลยตีตีเป็ด
ตีนก
จัด
ตีเป็ดอ่า เป็ดบล็อกสอง
ลบลบลบ
อ่า
ตีออกซี
จงทอยไม่ได้ค่ะ
อุ้ยมีเอ็กเทนด้วยอ่ะ หืมถึง
ชิบหายละ
มา
โดน
สาวน้อยมันจอรอหันเยอะ
อือหือ
โอ้โห
เออ โอ้ยแพ้
ร้อย เรียบร้อย อีคนนี้
เอา ยังจะเอาอีกเดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งซะนี่เลือดสองเนี่ย
เออ
โอ้หกหกหก กำ
เออ
อ้าวเกมพลิก
เรียบร้อย
อุ้ย เกมนี้เผ็ดเลยนะเกมพลิก
ไปเลย
เกมพลิกเลยนะเผ็ดเลย ค่อนข้างเผ็ด
ปึ๊บ
สองร้อยแล้วนะสองร้อย
ต้องฆ่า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 
แย่แล้ว
ไปฆ่าอย่างเดียว
เออมินาซังโค
เจดาวโล
เราไม่น่าเลยอ่ะเราไม่น่าโลภเลยอ่ะ
ไว
โอ้ว้ามาแล้ว
เฮ้ยเราฟื้น ออกสองด้วยนะ ถ้าเราทอยหกนะถึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โซล่าว่าไงเพื่อนโซล่าทำอะไร โอ้โหโซล่าโอ้โห
มีการนับด้วย
ตัวละ
บวกเลยบวกเลยโซล่าบวกเลยเออ
ตีบอลอีกแล้วเหรอที่นี่
ไม่ได้
ไปปาไปปาไปเออ
ตลอดเลย เออ
ตอนนี้เราต้องไปไล่คุณยูเมะนะ
ตายแล้วเรากลายเป็นที่สนใจก็ได้
เออ
โอ้ลิตเติ้ลวอลด้วย
ลิตเติ้ลวอลด้วย
โอ้ถึงด้วยประเด็น
ถึง
เจ็ดแล้ว
หายแล้ว
อ้าว
เออ เอาแล้วเอาแล้วเออ
ฮึด อ้าวเฮ้ย
สาม
เออ
หนึ่ง
ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไงยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
ยังไงยังไง
เฮ้ย
ไม่ถอย
Destroy ไม่ทอยสักทีคืออะไร
ลุ้นลุ้นลุ้น
ตายอีกเลือดดาวเหลือห้าสิบเลยนะ
อ้าว
ทำไมไม่ถอยแต่ทีเดียว
ลุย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 
อ้าว ฝั่งเราเหรอ
เออ
อ๋อ
ใช่
ของเราค้างไปแล้วอ่ะ
เอากำ
อ้าว
หลุดเออบอทกำลัง
หลุดเฉย
เฮ้ยเดี๋ยวเราออกเข้าใหม่เฮ้ย
เข้ามาแทน
โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวบอทตีแทน
บอทมีการตีแทนด้วย
เดี๋ยวเราจอยใหม่โอ้ยไม่นะ
บอทไม่ตีด้วยคืออะไรวะ
เออมันค้าง เอ๊ะเราลองออกจากห้องเข้าใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง
ว่า
ไม่ไม่มันเป็นเราหลุดนี่เดี๋ยวเรากำลังเข้าไปใหม่
อ๋อโอเคค่ะ
บอทมันไม่ตีแทนเลย
โอเค เราเข้ามาละ
ใครเป็นหัวห้องอะตอนนี้
หัวห้อง เอ้ยยังไม่ขึ้นบอกว่าใครเป็นหัวห้องอ่ะ
ใช่มันไม่ขึ้นบอกตอนนี้เห็นยังค้างกำลังการตีกันอยู่เลยเนี่ย
ก็เดี๋ยวรอมานับถอยหลังจนหมดเวลาก็ได้
แต่มันไม่มีนับถอยหลังนี่
เออเพราะมันจับเวลา ยังไง
เดี๋ยว
รอย
ดี
เราต้องลองออกดูเพราะว่าเราเป็น
รอย
Attack เดี๋ยวเราเผื่อจะช่วยได้
โอเคลองดูอ้าวเจ็ดแล้วอ่าตีแล้วเนี่ยโอ้โหตายเลย
เอ้ยตีแล้ว
อ่าเราชนะเหรอ
เอาไปหนึ่ง
เอาละตอนนี้เป็นบอท
เอาล่ะเสร็จเราก็มาลุ้นการสลับร่าง
การสลับร่าง
ไม่ไม่สลับหรอก
เฮ้ยเราได้ร่างเดิม
สวัสดีเจ้าเป็ด
แล้วเราไปหัวห้องเนี่ยนะ
เยี่ยมโซล่าเป็นหัวห้องดูแลห้องไป เฮ้ย โอ้ย ลืมไปว่าเลือดเต็ม
ตีตีเฮ้ยทำไมไม่ตี
เฮ้ยเอาแต้มก่อน
เขาจะชนะแล้วน่ะ
อะไรอะเราไม่เห็นในจอ เราอยากอยากรู้อยากเห็น
เอาเอาหกหกสามโอ้โห
โห
โอ้ยยังโกง
อ่ะเราจอยละ
โอ้ยโดนว้ามานี่เลยล่ะ
โซลาผู้น่าสงสารโซลาผู้เข้าบ้านไม่ได้
ไม่ได้กลับบ้านสักที
เฮ้ย
อุ้ยไล่หลังมากลัวแล้ว
ตุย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 
เอ้า การ์ด
เราไม่
ตุยตุย
ตัวเองไปไหนหมดละ
ตื่น อุ้ย
แวก
พอดีเลยตาหน้าเราตามทันแน่นอน
แวก แวกแวก แวกแวกเออ
อืม
จะได้กลับบ้านไหม
เรากลัวคุณครูอ่ะ
จะได้กลับบ้านไหม
การ์ดเขาถืออะไรไว้น่ะ
ไม่ได้กลับ
ออกขวาไปได้กลับแล้วนะนะ
เออจิ้มจิ้มโซละเอาเอามีดจิ้ม
ในที่สุดโซลาของเราจะได้กลับบ้าน
เอามีดจิ้มโซละเออโซละมีดจิ้มไปเออนั่นแหละดี
เอือ
อืม
งามมาก
อย่านะอย่าถอยได้ห้า
โซลาผงาด
วึบ
ปึ๊บ
ว้าแบบด็อกเตอร์สิง
เฮ้ย
อ้าวชิบหายละ
เสร็จเราแน่นอน เราจะมาทวงของของเราคืน
นี่แหละ
ไม่เราไม่คืน
กลับบ้านได้
โซลาได้เข้าบ้าน
อืมโซละ
แล้ว
แล้ว
ยอดมากโซละ
จะบ้าตาย
เฮ้ยว้าอีกแล้วด็อกเตอร์สเต็งดีมาก
มา โอ้
ว้าว
ไม่นะ
นี่ไงเออ
อ่ะ Little War จบ
โห
โอ้ย
แล้วนี่หว่าลืม
อืมไปทางไหนจ้า
มานสิ
ตามหมด
บ้านนั่นบ้านครู
บ้านเราแล้วเรากลายไปโดนยึดบ้านไปแล้ว
เฮ้ยไม่แน่อาจจะพลอยได้สองอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการโดนยึดบ้านที่น่ากลัวมาก
ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะตามไปก่อน
ไม่มีทาง เพราะว่าคุณครูจะสอย
ไม่ไม่ไปไล่คุณยูเมะนู่นใช่แล้ว
เออดีมากหูฟังมหาเทพ
ทุกคน
นี่ มันเป็นแผน เรียบร้อย
เออ คะแนนพลิกเลยคราวนี้
เอาชิบหายละ
แล้วเราก็จะตกเป็นเป้า
เราจะทวงคืน
ทวงคืนด้วยนะทวงสิทธิ์ของมหาเทพคืน
แล้วเราก็เตรียมหนี
เพราะบ้านนั้นไม่ใช่บ้านของคุณพีทนะคะ
ดูดูโซล่าเขาชิวๆอ่ะแบบ
เออ
ตีนก
โซล่าไปไหน
ไม่ยุ่ง
ตีไก่
วะโซล่า
กับใครอะดาวถึงสองร้อยได้ด้วยนะประเด็น
หอนมหาเทพ
อ้าวชิบหายละ
อู้
ตี
ตายแน่
ไป
เลยตีเลย
หอนมหาเทพ
ตีนี่เลยเดี๋ยว
ยา
อือหือ
เฮือ อือ
ตีเลย
เฮ้ย
ตีหมด
ไม่
เฮ้ยนี่ไง
อือหือ
หอนมหาเทพ
ขอเถอะหกหกหก
มาเออ
โอ้
ชิบหายแล้ว
เรียบร้อย
โห
บ้านตรงหน้าด้วยเนี่ย
เออ
เฮ้ยเราตื่น
แล้วเราไปดักไม่ได้อะ เราเสียใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปโตนเจ้าของจัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาคุณครูเขาเพิ่งสี่ดาว
อ้าว
ใช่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 
บ้านตู
เอาเวต้องวาร์ปกลับมาที่นี่อีก
้
โซละ
โซล่าเพื่อน
ไม่ใช่บ้านคนอื่นไม่ได้ต่างหาก
ดักหน้า
วงวาน
หอนมหาเทพ ไปแล้ว
อ้าว
อืม
โอ้ สี่ร้อยโบนัส
เฮ้ย เบิ้ลเบิ้ล
อืม
ไม่ไม่ เอาไงดีตีไม่ตีตีไม่ตี
อ๋อ
ไม่ไม่มาเอาการ์ด
เงาการ์ดเลยนะ โอ้สุดยอดโอ้โห
สองร้อยละ
ไม่ได้ละ
อืม
ไม่ได้แล้วสิแบบนี้
เรามารับ
ว้าว
อู้ ขอบคุณมากโซละ
จาน วด
ไปเลยโซล่าไปเลยไปเลยเอาทางไหนก็เอา
มามามา
นั่นแหละนั่นแหละไปโซล่าบวก
อาตัก
เออสาม
โอ้โห ยังไงดี defense ดีกว่า
เออ
รับไปเก้า
จึ๊บ เออโซล่าห้าเออเรียบร้อย
ขอบคุณมาก
มาเลยเฮ้ย นี่ไง
คนนั้นเขาเดินเข้าสบายๆเลยนะ
<laughs>
หมอไปนี้แล้วกันเอากำโอ้ยฉันจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
สามสามเออ โอ้เรียบร้อยตุ้มตาม ปืนใหญ่ตุ้มตาม
ว้าว ทุกคนไม่ต้องเดินแล้วล่ะตาเนี้ย
อุ้ยไม่นะ ไม่นะ เดี๋ยวเราก็ออกสี่
เฮ้ย อ้า คะแนนลด
ปึ๊บปึ๊บเราต้องรีบเข้าบ้านเราแล้ว
ไม่ต้องเดินล่ะ
ไม่
เฮ้ยชิบหาย
ออกหนึ่ง นาน โดนโจนาธานฆ่าตายไปซะ
แวะ เอื้อ
โห
ขอ ตื่นหน่อยก็ไม่ได้
ซูเปอร์อเอายังไม่หมด โดนโดนโดน
แวก แวก
โอ้โห
แวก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  แวกแวกโอ้ย
อืม
แวก แวกเออ
การ์ดระเบิดตัวเองก็มา
โคตรโหด
เราไม่ให้ดาวกับใครทั้งนั้น แม้แต่โจนาธาน เราห่วง อ้าว คุณพีทกับคุณใครจะตีกันเองแล้วค่ะตอนเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ไม่ให้ตี อุ้ยอีกสองช่อง
แต่ยอมแพ้ในขณะที่มีโอกาส
ไม่ได้เดิน
ไม่ บ้านเราเมื่อไหร่เราจะถึงบ้านเนี่ย
เรียบร้อยโอ้สะดุดขี้หมาโอ้
ชุดที่แบบ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เราจะได้เข้าบ้านเราไหมเนี่ย
ได้เข้าแล้ว
โอ้โซล่าได้เข้าแล้วเหรอโอ้
โอ
โอ้ห้าดาวทุ
ดีใจ
้
กคนแล้วตอนเนี้ย
เลยโซล่า
ทุกคนต้องไล่โซละ
โอ้ยวาร์ปกลับมาที่เดิม
หนูเพิ่งตื่น
เสียใจ
ที่ผายแล้ว
เรียบร้อยจบเกมจ้า
โอ้ย
จี จี
ที่บ้านเรานะ
โซล่าโซล่าดูดูท่าโซล่าโกงตูดมีดปักตูด
ว้า
อ๋อนึกว่ามีดปักตูด
แล้วเราไปโล่งสุดเลยเนี่ย
แต่ยิงจ้า
แต่เราก็คงเช่นกัน
เอาล่ะครับ
งั้นปิดคลิปแค่นี้เลยครู
เอาละครับสำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บาย